อันนี้เราวิ่งมาได้2 กิโลเมตรกว่าๆแล้วนะครับ วิ่งมาบริเวณคลองส่งน้ำนะครับ นี่เป็นคลองส่งน้ำนะ ยามเช้านะครับ7 โมงประมาณ7 โมงนะครับ ก็การวิ่งสำหรับ ผู้วิ่งมือใหม่นะครับ หรือว่าหัดวิ่งนะครับ ก็ช่วงแรกๆเรา อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวเราอาจจะเยอะไขข้อเราอาจจะไม่ดี แรกๆผมก็จะเป็นเหมือนกันแรกๆ ช่วงวิ่งหัดวิ่งใหม่ๆแรกๆเนี่ยจะมีอาการ เจ็บเข่าเจ็บปวดน่องนะครับ โดยทางที่ดีคือการวิ่งนะครับของเราก็เริ่มต้นด้วย การเดินนะครับ เดินสลับวิ่งเบาๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหักโหมมากนะครับ เริ่มต้นวันแรก กิโล2 กิโลก่อนหรือเดิน ให้ร่างกาย ปรับตัวเข้าได้ก่อนปรับสภาพ ปรับตัวเข้ากับการออกกำลังกาย เราไม่ควรหักโหมหนักเกินไปนะครับ การวิ่งเราจะต้องมีการเตรียมตัวนะครับ ก่อนวิ่ง เราก็จะต้องดื่มน้ำตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่น1แก้วนะครับ เพื่อที่จะให้เลือดลมเดินนะครับ แล้วมีการวอร์ม ยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะออกเดินหรือออกวิ่งนะครับ แล้วก็การวิ่งก็ เราจะค่อยๆเดิน เดินเดินเดิน แล้วก็เดินเร็วแล้วก็ จ็อกกิ้งเบาๆนะครับจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ จ็อกกิ้งเบาๆ นะครับ เราเลือก เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะต้องเลือกบริเวณที่มีอากาศดีนะครับตอนนี้ เพื่อ แล้วก็ถ้าเกิด ใส่แมสนะครับ ใครมีแมส ก็ไม่ควรจะวิ่งนะครับแมสจะทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวกและเหนื่อยง่ายนะครับ นี่บริเวณนี้เป็นระยะห่างไม่มีผู้คน เราก็ไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง นะครับ ถ้ามีคนอยู่ใกล้เคียงเราก็ควรใส่แมส ใช้ในการเดินแทนนะครับ เพื่อปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ไวรัสนะครับ นี่ก็จะมี คนออกมาวิ่งนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ สระกระเทียมนะครับ เป็นรอยต่อระหว่าง2ตำบลนะครับตำบลสวนป่านกับสระกระเทียมนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อสุขภาพครับสวัสดีครับ